เงินช่วยชาวไร่อ้อยเช็คด่วนได้สิทธิ์แต่ไม่ได้เงินต้องทำอย่างไร ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ชมทุกๆท่าน พบกับอัปเดตข้อมูลข่าวสารกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยกันเป็นประจำครับ พบกันวันนี้ตรงกับวันที่ 25 มิถุนายน 2564 กระผมก็ยังมีข่าวสารดีๆข่าวสารมาใหม่มาอัปเดตให้ได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกระผมก็ขอฝาก กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งและช่วยแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับมารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับอัปเดตเงินช่วยชาวไร่อ้อยธกส.ไม่สามารถโอนเงินได้แต่เงินไม่เข้าบัญชีต้องทำอย่างไรเช็คด่วน มติคณะรัฐมนตรีหรือครม.นะครับเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2564 เห็นชอบโครงการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดเพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ฤดูกาลผลิตปี 2563/64 นะครับ ในอัตรา 120 บาทต่อตันอ้อยนะครับโดยจะเริ่มจ่ายเงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดี ตามพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลทราย ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือ ในวันที่ 24 มิถุนายน 2564 นะครับ ผ่านบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ของชาวไร่อ้อยแต่ละรายโดยตรงนะครับจำนวน 121,010 รายนะครับมีปริมาณอ้อยสดส่งโรงงานนะครับ 48,919,059 ตันนะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นะครับ รายงานสถานการณ์การโอนเงินช่วยเหลือในโครงการเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อย ตัดอ้อยสดเพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ฤดูกาลผลิตปี 2563/64 ณ วันที่ 24 มิถุนายน 2564 นะครับ ทั้งนี้นะครับมีชาวไร่อ้อยที่ข้อมูลไม่ถูกต้องจำนวน 353 รายนะครับ และบัญชีไม่ถูกต้องจำนวน 343 ราย อย่างไรก็ดีนะครับสำหรับชาวไร่อ้อยที่ส่งอ้อยเกินปริมาณ 10,000 ตันนะครับจำนวน 48 ราย 72 คู่สัญญานะครับจะยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือในรอบแรกนะครับ ชาวไร่อ้อยนะครับที่มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือ สามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงิน ไปยังบัญชีของท่านผ่านไลน์ตรวจสอบสิทธิ์อ้อยนะครับ หากบัญชีไม่มีปัญหา ระบบจะแจ้งว่านะครับ บัญชีพร้อมโอน และหากได้รับการโอนแล้วนะครับ ระบบจะแจ้งว่าโอนเงินสำเร็จแล้วนะครับ และกรณีระบบแจ้งว่าไม่สามารถรับโอนได้ ระบบจะแจ้งให้ทราบว่าไม่สามารถโอนได้ เนื่องจากกรณีใด ให้ผู้ตรวจสอบสิทธิ์รีบแจ้งดำเนินการแก้ไขผ่านโรงงานของคู่สัญญานะครับ และให้โรงงานทำหนังสือรับรองมายังสำนักบริหารอ้อยและน้ำตาลทราย เพื่อรับรองและส่งให้สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย พิจารณาตรวจสอบร่วมกับธกส.นะครับ เพื่อเร่งดำเนินการจ่ายต่อไปนะครับ ครับ นี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสาร ที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกระผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยนะครับ ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมและรับฟัง ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ จงโชคดีมีเงินใช้และที่สำคัญนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้ อย่าจนตลอดปีและตลอดไปสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ